เด็กๆ คืออนาคตของชาติและโรงเรียนคือสถานที่ที่พวกเขาควรเติบโตได้อย่างปลอดภัย ปราศจากภัยคุกคามจากยาเสพติดและอบายมุข วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับโรงเรียนที่ไม่ได้แค่ให้ความรู้ แต่มุ่งมั่นสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งเพื่อดูแลเด็กทุกคน พื้นฐานแห่งความสำเร็จ โรงเรียนบ้านควนปริงได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยยึดหลัก 5 มาตรการสำคัญได้แก่ การป้องกัน จัดอบรมและบูรณาการความรู้เรื่องยาเสพติดในหลักสูตร การค้นหา ระบบเฝ้าระวังและคัดกรองเด็กกลุ่มเสี่ยง การรักษา การให้คำปรึกษาและส่งต่อนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ การเฝ้าระวัง ตรวจสอบและติดตามพฤติกรรมนักเรียนอย่างใกล้ชิด การบริหารจัดการสร้างความร่วมมือกับครูผู้ปกครองและชุมชน เราเชื่อว่าการให้ทางเลือกที่ดีเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เด็กๆทุกคนมีศักยภาพขอแค่มีโอกาสที่ถูกต้อง
โรงเรียนบ้านควนปริง สอนเราให้เข้าใจ ปลอดภัยจากยาเสพติด ห่างไกลจากอบายมุข เราร่วมกันสร้างสังคม ที่มีสุขภาพดี สร้างทักษะชีวิตใหม่ เรียนรู้กันทุกวัน สุขภาพจิตแข็งแรง เราเรียนรู้เสริมสร้าง พฤติกรรมดีทุกวัน เราต้องมีวินัย
นวัตกรรม Smart Guard Model เทคโนโลยีเสริมพลังป้องกัน มากกว่าความห่วงใย เราจึงนำนวัตกรรม Smart Guard Model มาใช้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นระบบมีประสิทธิภาพและทันสมัย Systematic Surveillance ระบบฐานข้อมูลเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง Multilateral Collaboration สร้างเครือข่ายความร่วมมือทุกภาคส่วน Awareness Enhancement ปลูกฝังความรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดีย Responsive Training อบรมทักษะชีวิตและการปฏิเสธยาเสพติด Technology Integration ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลในการเรียนรู้ Goal Oriented Approach กำหนดเป้าหมายและวัดผลอย่างชัดเจน User Engagement ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม Adaptive Measure ปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ Risk Management บริหารจัดการความเสี่ยง Data Driven Decision ใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือสอนหนังสือ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยปกป้องเด็กๆของเราได้ พลังเครือข่ายการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน แต่เราไม่หยุดอยู่แค่โรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านควนปริงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับโรงเรียนวัดไพรสน โรงเรียนวัดแจ้ง และโรงเรียนบ้านควนสระแก้ว เพื่อขยายผลความสำเร็จ เราจัดการอบรมและเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดี และร่วมกันพัฒนาแนวทางป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็ง โรงเรียนบ้านควนปริงเป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้ที่เปิดกว้าง ให้ทุกโรงเรียนเข้ามาศึกษาและนำไปปรับใช้ เราเชื่อว่าพลังของเครือข่ายจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านควนปริง จะมานำเสนอบทเพลง โรงเรียนบ้านควนปริงต่อต้านยาเสพติดภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
เดินทางถนนเดินคำชีวิตใหม่ ไม่มียาเสพติดในชีวิตเรา ดุดิบดิ่งยามสดใสทุกวัน อนาคตสดใสไม่มียาพิษ ครูสอนดีนักเรียนต้องชื่อใจป้องกันยาเสพติดเราใจเข้มแข็ง ด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่นโรงเรียนบ้านควนปริงเรามีความภูมิใจ เราจะไม่ยอมแพ้ให้กับยามืดมน ความฝันของเรามีค่าและสดใส รันยิ่งเป็นเงาบันดาลใจชีวิตใหม่ รุ่มเป็นคำดูว่าจะไม่ยอมให้ยาเสพติด
โครงการสถานศึกษาสีขาวไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นความจริงที่เราสร้างขึ้นได้ เราไม่ได้แค่สอนหนังสือ แต่เราสร้างชีวิต เราไม่ได้แค่ป้องกัน แต่เราสร้างอนาคต ขอบคุณทุกพลังที่ร่วมมือกันเพื่อสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคน เพราะอนาคตที่ดีของเด็กไทยเริ่มต้นจากวันนี้